ตัวนี้เซตที่สองคาเรทางทีมสัตว์เราสุดเก่าเสื้อขาวท่านชนะเลยมันชนะส,สองสองเซตตัวสุดสองแห้งตัวชนะเลยปกสอทางบ้านวังสนะคามเขาทางนั้น,นในแบกมาจากนครหลวงในเบอร์ชิปสี่นี้อยู่ด้านบ้บนนานวังปกกสอโอเคมิเกนดาภาสซีบานวังเบอร์ชิปสี่เสื้อดำ สเข้าทีมชาติลาวสเค้าพีมาดูสเค้าเอ้ยเพื่อนห้างให้ได้เลยเพื่อนปราวงการสิบป,ปลายปีได้ปลูกมันต้นเนี่ยตัดอ้อยเลยถือว่ายังมีความเก่าเยอะเสรเิรงามไรโอ้ลูกนี้ถืงงอถว่าเป็นลูกแก้ที่ดีเลยเนาะ โอ้ฟาวฟาวฟาวคะแนนเสมอสองเท่าตอนนี้อานักกีฬาตัวมือดีเดอรคะแนนเสมอเด้อเปิดซ้ายส่งขวางามาย บ้านวังเอามาบ้านวังลินถึอเสือกระดิ่งนี่คะแนนนครหลวงนำสามต่อสองคะแนนซีสองตอนนี้ คะแนนสามี่คะแนนห้าสาตอนนี้คะแนนห้าสามนครหลวงนำห้าสามตอนนี้ที่นครหลวงมีตำรวจด,ด้านบ้นบานวังเบอร์สิบส่นหนึ่ง คะแนนสี่ห้าโอ้สูสีเสทีสองเน่แบกแบกดาวลุ่งเหมือนเป็นคำเโาเสิร์ฟไปตองามตองามคะแนนหกต่อสี่ โอ้คู่นี้ยังมีเซ็กซสามคู่นี่คะแนนตอนนี้ไ่แล้วโอ้แตกแล้วเกมแตกแล้วทีมทีมดาวรุ่มเมืองปคนคำออนนี้คะแนนอยู่สี่เต็มตอนนี้ ทางนครร่วมกันครับ,น,น,งงรน,บ,น,บน้ำเกาสีเต็มเกาตัวสี่เต็มน้ำส่งง้มแกไปปกสะด่านบวังเฮ็ดเรียบร้อยสิบต่อสี่เสียเสียห้าเซแล้วเสียห้าเซนแล้วเต็มแล้วเหมือดแล้วหมืตัวละไปถามไหม คงข้างกันดัดสร้างคงห้ามนิเชียมาห้าเซนแล้วเมื่อกี้นะโดยแล้ว <c oughs> นี่ออกคะแนนคะแนนน้องเวกใช่ไหม